จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้ยโอ้โหแล้วโกจริงๆอะ
สวัสดีครับ วันนี้เอา ชุดฟังในบ้านนะครับ เป็นชุดกล่องแหลกแยกตู้นะครับ ซับสิบสองนิ้วสองร้อยยี่นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นงานหุ้มหนังดำล้วนนะครับ ตัดด้วยไฟสีชมพูฟ้านะครับ แล้วก็ให้ ทำเป็นสเต็ปวิ่งด้วยครับผม ชุดนี้ก็จะเป็น ซับสิบสองนิ้วสองร้อยยี่นะครับสองก้อน แล้วก็กลางแปดนิ้วเฟสปลั๊ก กลางแปดนิ้วเฟสปลั๊กสี่ดอก กลาง หกจุดห้า สี่ดอกแล้วก็แหลมแปดดอกนะครับผม แล้วก็เป็นชุดสายนะครับ ชุดสายทั้งหมด เจ็ดเส้นนะครับ ก็จะมี ตัวนี้จะเป็น power สามตัวนะครับขับซับหนึ่งตัวขับกลางแปดนิ้วหนึ่งตัวแล้วก็ขับ หกจุดห้า กับแหลมหนึ่งตัวนะครับ เส้นล่างก็จะเป็นเส้น ไฟสีนะครับ ลองขึ้นมาก็จะเป็นซับ แปด หกนะครับ ก็อะไรไงก็เป็น sub mid high นะครับผม sub mid high sub low high นะครับ ขึ้นอยู่กับจะจูนนะครับ แล้วก็มีชุด mix ไมลอยนะครับมาเพิ่มพอดีไม่ได้เอาไมลอยมาวางนะครับแต่จะมีไมลอยให้สองตัวนะครับพร้อมชุด mix ที่บลูทูธได้นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะเป็น รังผึ้งนะครับอะคริลิกรังผึ้งเพื่อให้ระบายลมเข้าไปได้นะครับ จะมีพัดลมดูดข้างหลังสองตัว นะครับ ปีนะครับปีเป็นรหัสเจ็ด ห้าหกมั้งตัวนี้อ่านี่ไงเจ็ดหกห้า เอส นะครับ เป็นตัวตูดทิฟฟานี่นะครับปีทอง สวิตช์ก็จะมี ตอนแรกมีสวิตช์สองตัวนะครับพอดีลูกค้าเพิ่มเป็นสเต็ปไฟก็เลยมีสวิตช์ตัวที่สามมา ก็เลยเป็นตัวนี้สวิตช์เปิดเปิดเปิดไฟนะครับตัวนี้เป็นปิดเปิดเครื่องเสียง ตัวนี้ที่เพิ่มมาก็จะเป็นกดเปลี่ยนสเต็ปนะครับ กดเล่นทีละสเต็ปได้แล้วก็กดเล่นสเต็ปรวมได้นะครับ เป็นสเต็ป ไฟแปดช่องสิบสเต็ปนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นวัดโวลต์ switching แปลงไฟซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ถ้าส่องจากมุมนี้ก็จะเห็นแค่ power ขับ sub ขับกลางครับ ขับกลางใช้เป็น class D สองร้อยจุดสี่ ทั้งสองตัวนะครับ ขับ sub ใช้เป็น เค ห้าพันแปด นะครับ ตอนแรกก็จะเล่นตัวยาวลูกค้าดันงบไม่ถึงนะครับ ก็จัดงบประมาณเท่านี้ก็ได้จัดให้สุดๆเท่านี้นะครับ เป็นชุด Speakon ถอดได้หมดนะครับ ชุดสาย สาย sub ก็จะเป็นชุด วี ซี ที สี่คูณสองจุดห้า นะครับ สายเสียงกลางนะครับ ก็จะเป็นสี่คูณหนึ่งจุดห้า สายไฟก็เป็นสี่คูณหนึ่งจุดห้า นะครับ ปลั๊กไฟบ้านก็เสียบ ถอดถอดได้นะครับ ถอดเสียบได้ เพราะตอนนี้ใช้ไฟบ้านอยู่ ถ้าจะใช้กับแบตเตอรี่ก็จะมีขั้วนะครับ มีขั้ว ทำเป็นหางปลาขึ้นมาแล้วขันนะครับ ขันเข้าขั้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม มาดูตู้กันครับ ส่วนตู้ เป็นงานหุ้มหนังนะครับ ตู้เป็นตู้ยกแยกได้นะครับ ก็เป็นกิ๊บล็อกให้ ตู้ซับก็มีล้อเข็นนะครับ เป็นล้อเหล็ก ด้านหลังก็เป็นชุดสาย Speakon นะครับ ก็ต่อไม่ยากครับ ซับก็ตู้ซับนะครับ ลากมาเลย เส้น สายซับจะเส้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเบอร์เดียวกันหมดนะครับ ก็จะเป็นแปดนิ้วกลาง แปดนิ้วกับ กลางแปดนิ้วกลาง หกจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟมาจากกล่องแล็บ ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟ step ที่ลงต่อไปหาตู้ซับนะครับ